สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับผมหนุ่มไทพามา อัปเดตต้นบกม่วงครับพี่น้องสวนบกม่วงนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ สองสามเดือนแล้วนะครับผม ปลูกว่างหนาแรงบางหันนะพี่น้องนี่ นี่ก็ต้นซ้ำนี่เนาะ พี่น้องที่ติดตามหนุ่มไทก็อาจจะเห็นอยู่ครับ ตอนที่หนุ่มไทปลูกนะครับลงเบียร์นะครับ ก็จะปลูกในโรงเรือนจังซี่ล่ะพี่น้อง ปกติก็เป็นโรงเรือนมะเขือเทศนะครับผม ตายก็มีนะครับเนาะ เกือบพันต้นนะครับ พี่น้องครับผม อันนี้สวนที่สองนะครับห้าไร่นะครับผม เนื้อที่ประมาณห้าไร่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับต้นใหญ่นะครับ ที่อายุประมาณ สองปีสามปีแล้วนะครับผม ปีที่สี่ก็น่าจะเอาหมากเอาผลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ต้นใหญ่ครับ มีการฉีดพ่นยา ยากันแมลงยาอย่างนะครับ ผมก็มีทุกอาทิตย์นะครับ เดือนหนึ่งอาจจะพ่นสองเทื่อนะครับแล้วแต่นายจ้างเพิ่นสั่งเนาะ อัปเดตต้นมะม่วงให้พี่น้องเบิ่งครับผม เดี๋ยวก็จะเข้าไปพันยอดต่อแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเข้าไปในสวนมะเขือเทศครับ ตูทางเข้านะครับ ก็จะ หลายสั้นแหน่จังหน่อยได้พี่น้อง นะครับ ก็ป้องกันแมงนะครับผมเป็นออร์แกนิกเนาะ อ่าตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในโรงเรือนมะเขือเทศนะครับพี่น้องเนาะ มีหยังก็สิถ่ายในโรงเรือนมะเขือเทศนะพี่น้องเบิ่งนะครับแล้วก็สิพาไปเบิ่งอัน ผักสวนครัวนะครับ บ่าวเม่นเราคนขยันนะครับเราปลูกไว้นะครับเรามีเบี้ยผัก มีในมีเมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ โอ้ผักกาดกะหล่ำเรากำลังจะห่อแล้ว ปลูกไว้หลายนะครับบ่าวเม่น เบิดผักกิน เนี่ยพี่น้อง กำลังห่อแล้วครับ กะหล่ำ บ่าวเม่นเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ มาถ่ายผักสวนครัวบ่าวเม่นให้พี่น้องเบิ่งป๊าดบ่าวเม่นคนขยันนะครับ เราปลูกผักสวนครัวไปบักอย่างหลายเลยพี่น้อง กำลังห่อกำลังห่อ ป๊าด แน่นอนอีดี สิได้ขั้นชมอยู่เด้นี่ พูดนะ บ่าวเม่นกล้าเบี้ยอันไว้ใช้นี่คือได้เบี้ยเอาเบี้ยมันมาแต่ไสมาปลูก นี่เนี่ยกะหล่ำนี่แหม
ขอเบี้ยน้ำ ฟังไม่ถึงไง
เอาขอมาติเบี้ยมันน่ะบ่ได้เพาะเองติ
ขอขอมา
อ๋อว่าอยู่
ขอมา นี่คือคนได้นี่ละมั้ง เรียกมา
มาแปะไว้
เออแปะไว้นะ
นี่พี่น้องบักอย่างงามเลยนะเราปลูกไว้นะ ไปขอเบี้ยมันดันตำอันผู้พันตึงมาซั่นว่า สวน อันที่เราที่พากันไปซอยงานบางหันนะครับเนาะ นี่ครับ พืชผักสวนครัวนะครับจ้าแม่นเรามีในมีหยังเราเก็บไว้ทุกปีนะแล้วก็จะมีปลูกไว้สินะครับเบิดผักกินนะ กินกับป่นปลาทูเนาะเนาะ แก้ว บรรยากาศในโรงเรียนสวนมะเขือเทศคือครับพี่น้องครับ เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกเนาะโอ้ย ตกข้าวหนึ่งดีอยู่บ่ตกตอนออกมานะ เปียกเบิดนี่ครับ โลกนี่ต้องเอาออกเลยนะเขาว่า เดี๋ยวมันจีล่ามไปหามะเขือเทศเขาจีจมเนี่ย <laughs> มะเขือเทศบ่ลามใส่มัน บ่โทษผักเจ้าของแน่นอน มะเขือเทศก็เซาเซาดากเน่าแล้วก็ตั้งเข้าที่เข้าทางพี่น้องหน่วยใหญ่ ชมบรรยากาศในโรงเรือนครับ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สิสองอาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยวพันยอดอีกพุทธล่องกันแล้วพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปทำความสะอาดบ้าน สำหรับวันนี้ก็วันพฤหัสนะครับที่ยี่สิบสามนะครับ มื้อวันศุกร์ตัดมะเขืออีกแล้วพี่น้องมื้อ ตัดมะเขืออันเลทหนึ่งกับประมาณแปดเก้าร้อยโล เจ็ดแปดเลทกับ โอ้ หลายตันอยู่ กินบ่ทันบ่จ้า มื้ออื่นพาพี่น้องมาตัดมะเขือเทศครับ แซ่บเนื้อหลาย อีกผู้ละล่องละแถวกันแล้วพี่น้องมื้อนี้ อาทิตย์ละเทื่อนะครับพันยอดมะเขือเทศนะครับ สวัสดีครับหนุ่มขอนแก่นครับผม
ผม
โบเกตบ
ยอดกันเล่นครับใกล้แล้วล่ะ
พันยอดมะเขือเขี้ย
เชี่ย
นี่แหละพี่น้องวันนี้มา มาสามพันนอครับวันนี้ครับ เดี๋ยวอีกผู้ละล่องกันแล้วพี่น้องเดี๋ยวเข้าบ้านนะครับผม บ่ค่อยมีโอดอกสบายสบายชิวๆแปดชั่วโมงโอมาละชั่วโมง <laughs>
ได้
สบายสบาย วันเสาร์ก็ไปหารับจอบเอาพี่น้องเอาเงินสดมาซื้อ สวัสดีครับพี่น้องในนี่บ้าวเม่นเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้เป็นจังไดสบายดีคือจังว่าบ่ค่อยสบาย
โอ้ไอครับพี่น้อง
ไอ้บ่ค่อยสบาย
การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันขึ้นกับฝนตกพี่น้องเอ้ย
โควิดว่าซั่น <laughs>
โควิดพันไม้ก็ไม่จักเลย
โควิดสายพันธุ์ใหม่ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งซ้ำนี่ล่ะครับมาอัปเดตสวนบักม่วงกับภาพบรรยากาศอันผักสวนครัวอันบ่าวเม่นนะครับเนาะ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ล่ะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
พอกันไหมเด้อ